รู้สึกประทับใจก็คือวันเช้าวันรุ่งขึ้นที่กลับไปแปรงฟันรู้สึกว่าเราไม่มี moment ที่แปรงฟันแบบแบบแบบเนี้ยแบบมีฟันครบทุกซี่อะไรเงี้ยของของของที่ทำรากฟันเทียมมา
ที่ตัดสินใจมาทำรากเทียมกับหมอ Bon เนี่ยเพราะว่าได้ศึกษาประวัติแล้วก็ทราบว่าคุณหมอ Bon เนี่ย มีความเชี่ยวชาญด้านรากเทียมโดยตรงนะครับ
ตั้งแต่มาทำเนี่ยไม่เจ็บเลยแล้วก็ ทุกอย่างเป็นไปตามแผนในการรักษาทุกประการ
ไม่อยากสูญเสียฟันเลือก วี พี คลินิกค่ะ
หากท่านไหนมีปัญหาด้านสุขภาพฟันทางทีมงานของคลินิกยินดีต้อนรับแล้วก็พร้อมที่จะให้บริการท่านประดุจดั่งคนในครอบครัวครับ